สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดีๆออกไปดีๆวันนี้นะคะเราจะมาแกล้งเพื่อนนะคะซึ่งตอนนี้นะคะเราจะแกล้งให้มันเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้พลอยเป็นคนแกล้งแต่รอบนี้นะคะเพชรแกล้งเราเราต้องเอาไว้สะสม yes ไปเลย นี่นะคะเพื่อนๆตรงนี้อาจจะมืดนิดนึง
อืมว่าไหนวะ
เงียบๆนะคะ ว้าย อืมอยู่ไหนกัน ดีๆพี่รู้นะอยู่ตรงนั้นน่ะ เห็นเงาแล้วเห็นเงาเพชร เอ้ยอย่าอย่าอย่าใครแกล้งเฉยๆ ซึ่งตอนนี้นะคะก็หายกันแล้ว สองคนนี้ก็กลับไปกินโจ๊กต่อ
โจ๊กคอยวะ
หน้าบึ้นเลย ซึ่งตอนนี้นะคะ เพชรถือกล้องให้นะคะก็ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ข้างล่างด้วยนะคะกดเลยกดเลย กดหรือยังเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ
กินโจ๊กคำหนึ่ง
อ่ะโอ้ย ก็ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เป็นโจ๊กโจ๊ก